สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถ Benz C สองสองศูนย์ D นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านแนะนำเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง KUMHO Tire ค่ะ รุ่น PS เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า คู่หน้าจะเป็นไซส์ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด คู่หลังจะเป็นไซส์ สองสี่ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางส่งล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือหรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกที่จะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ เสร็จเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรถ Benz C สองสองศูนย์ D นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนยางทางร้านแนะนำเป็นยาง KUMHO Tire รุ่น PS เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางส่งล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ